งานและการว่างงานในประเทศกรีซนะคะโดยทั่วไปเนี่ย การทำงานก็ควรจะเป็นไปให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ โดยชาวต่างชาติอย่างเราเนี่ยก็จะต้องมีพาสปอร์ตใบอนุญาตพำนักอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ในใบอนุญาตพำนักนั้นจะต้องเขียนว่าเรา ได้รับการอนุญาตให้ทำงานนะคะหรือว่าผู้สมรสนั้นก็จะได้สิทธิ์ในการทำงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังต้องใช้หมายเลขเสียภาษีอัฟฟิมีแล้วก็เลขประกันสังคมอัมค่ะนะคะ ส่วนหัวข้ออื่นๆนะคะรายละเอียด ก็สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเอเธนของเราเนี่ยก็ได้ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายกับคนไทยเอาไว้นะคะถึงกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ให้ความรู้เอาไว้นะคะก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะคะในเว็บไซต์ของสถานทูต หรือที่เว็บไซต์สมาคมคนไทยในกรีซได้ลิงก์เอาไว้ให้นะคะแต่โดยสำคัญที่อยากจะพูดคุยกันก็คือว่า เมื่อเราหางานเนี่ย เราควรตรวจสอบสถานที่การทำงานเงื่อนไขต่างๆการจ่ายเงินการรับเงินสุทธิ หมายถึงว่าเวลาหักค่าต่างๆเนี่ยแล้วเราจะได้เท่าไหร่หักค่าอะไรไปบ้างนะคะ และถ้าไปทำงานที่อื่นเนี่ย ที่ทำงาน การทำงานเนี่ยเป็นยังไง ที่พักที่อยู่อาศัยเป็นยังไงลักษณะงานเวลาวันหยุดเนี่ยก็จะต้องตกลงกันให้ดีนะคะ เพื่อสิทธิและผลประโยชน์ของตัวเราเอง แล้วก็เรื่องการเสียภาษี การหักค่าประกันสังคมแล้วก็การ รับเงินช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะคะ รับเงินช่วยเหลือคนว่างงานช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันมี ข้อเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะต้องขอคำแนะนำแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากนักบัญชีผู้ที่ให้ความรู้ได้ถูกต้องที่สุดนะคะ ถามที่ถามมาบ่อยๆเลยก็คือว่าเรื่องภาษามาทำงานในกรีซจะต้องได้ภาษากรีกไหม อยากจะบอกเลยว่าเอาจริงๆเขาก็รับคน ที่ได้ภาษาอังกฤษแต่ว่าบางงานเขาก็อาจจะหาคนที่ ต้องการภาษากรีกด้วยแต่ว่าเมื่อเราได้ภาษากรีกเราก็จะสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนกรีกหรือว่าชาวต่างชาติที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษด้วย ได้นะคะมีโอกาสเข้าหางานเข้าถึงงานได้มากกว่าพูดคุยสื่อสารกันระหว่างเจ้านายเพื่อนร่วมงานแล้วก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นแต่ว่า อย่างน้อยเนี่ยภาษาอังกฤษก็ต้องได้นะคะก็ต้องสื่อสารได้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากไว้ก็คือ การในทำงานการเข้ามาทำงานในประเทศกรีซ นะคะเรื่องแรงงานไทยที่กำลังเป็น หัวข้อที่หลายๆคนติดตามสนใจอยู่เนี่ยนะคะอันนี้ใครที่มีปัญหาข้องใจอะไรอย่างไรเนี่ยก็จะต้องไปสอบถามที่ กรมแรงงาน กรมการจัดหางานนะคะ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะคะ มิจฉาชีพนี่มีอยู่ทั่วไป มีอยู่ทุกที่นะคะ เวลาจะจ่ายเงินจ่ายอะไรให้ใครเนี่ย ก็ตรวจสอบข้อมูลดูดีๆ งานมีจริงไหม มีจริงเนี่ย จ่ายเงินไปแล้วไปร้องเรียนที่ไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็เก็บหลักฐานไว้ให้ดีทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีช่องทางการช่องทางการร้องเรียนที่ไหนได้บ้างนะคะ สิทธิประโยชน์แล้วก็เงินของเราเนี่ย อย่าก็อาจจะคิดว่ามาทำงานที่กรีซมันเป็นประเทศยุโรปจริงๆ อาจจะเงินดี รายได้ดีหรือเปล่านะคะ ก็ถามว่าถ้าพูดถึงเรื่องรายได้ถ้าเทียบกับประเทศไทยมันดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าให้เทียบกับประเทศยุโรปอื่นๆเนี่ย รายได้และสวัสดิการของกรีซเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆ จะถือว่าอยู่ในอันดับท้ายๆเลยก็ได้ แต่เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าใช้จ่ายในประเทศกรีซเนี่ยไม่น้อยหน้าในประเทศอื่นๆในยุโรปเลย ก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่ารายได้ไม่เยอะแต่รายจ่ายสูงนะคะ ถ้าเรามีที่พักหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะโอเค แต่ถ้าไม่เนี่ยก็อาจจะไม่พอสำหรับหลายๆคน แล้วก็เรื่องการไม่จ่ายภาษีการครบเงินเดือนอะไรพวกนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นมูลเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ประเทศกรีซขาดคนงานในหลายๆด้าน แล้วเราก็มีตัวเลือกมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องไปทำงานแบบว่าผิดกฎหมายแล้ว เราสามารถไปรับหางานที่ถูกกฎหมายเข้าใจ อีค่า เอฟค่าให้เราได้ แล้วก็การเสียภาษี แล้วก็การจ่ายประกันสังคมเนี่ยมีผลต่ออนาคตของเรานะคะ แล้วก็เราอาจจะได้สิทธิประโยชน์เวลาเราว่างงาน หรือว่าเวลาต่อวีซ่าในระยะยาวนู่นน่ะ หรือว่าการจะไปขอสัญชาติ หรือว่าทำธุรกรรมบางอย่าง เขาก็จะดูย้อนหลังว่าเรามีรายได้เท่าไหร่มาบ้างนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ